เก็บคะแนน
มาดูเที่ยวที่4ท่านผู้ชม เที่ยวที่4เป็นเรือในสายบี ร่องน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของเรือเจ้าแม่คำไหลครับท่านผู้ชมครับ ส่วนร่องน้ำสีแดง เป็นหน้าที่ของนางคำแปลง เอาแล้วครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่ท่านผู้ใหญ่วิวทับสวยนะครับเรียนให้ทราบไม่มีการสลับร่องน้ำนะครับเราจะเอาที่1ที่2ของแต่ละสายเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับตอนนี้เรือเที่ยวที่ 4 เป็นเรือในสายบีนะครับ เรือทั้งสองลำในเป็นดาร์บี้แมตช์ของอำเภอกันทรารมด้วยอ้าววันนี้เรือทำไมมาเป็นคู่หนอหัวหน้าป๊อกเพราะว่า เจ้าแม่คำไหลนั้นพี่น้องจากบ้านน้ำแท่งตำบลหนองแวงหรือเปล่า ท่านกำนันสวัยโพพรม วันนี้เดินทางมาเองเลย เรือท่านกำนันเจอกับเรือท่านผู้ใหญ่ ธนายศ จากวัดสาโบบ้านกอกตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเรือลำนี้บอกไว้ก่อนนะครับเป็นเรือขอนเสียบ แต่ผ่านการตกแต่งอย่างดีจากนายช่างทอบอ นะครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนไทยบ้านเป็นคนตกแต่งทำเรือโดยมีท่านธนายศแสวงบงเป็นผู้จัดการเรือครับที่สนามบ้านท่าไหนี่เป็นม้ามืดมาแรงแซงมาตลอดแล้วครับล่าสุด วันที่3พฤศจิกายนครับที่ผ่านมาครับที่สนามอำเภอพิบูลมังสาหารวันนั้น เล่นเอาบรรดาเซียนนี่น้ำตาแตกน้ำตาแตกเลยทีเดียวเพราะว่าได้รองแชมป์ถึงลำดับที่2นั่นคือเรือคำแปลงแต่วันนี้มาพบกับเรือ รุ่นปรมาจารย์ครับเจ้าแม่คำไหล วันนี้พี่น้องจากหนามแท่งหนองแวงจะไหลสมชื่อหรือไม่อาจารย์แดง
ก็ถือว่าฟังแต่ชื่อเรือครับไม่ธรรมดา อาจจะแตกต่างกันบ้างเรื่องอายุของเรือครับ เจ้าแม่ครับก็ถือว่าแก่พอสมควรครับเจ้าแม่คำไหล
โอ้โห
ส่วนคำว่านางหมายถึงนางคำแปลง
แต่งงานแล้ว
ก็แต่งงานแล้วครับแต่ยังไม่ได้แก่
แต่นส ก็แต่งแล้วเหมือนกันครับแต่ไม่ยอมเปลี่ยนคำสรรพนามข้างหน้ากลัวคนอื่นไม่รู้ว่าตัวเองโสด
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชม
เมียใครเนี่ยแหละผู้หนึ่ง
ออกมาแล้
เอาละไว้เที่ยวนี้พี่น้องไอ้มที่ว่าดาบีแบตจังหวัดศรีสะเกษของเราเที่ยวกันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สั่งมาคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างมีต่างคนเคยยีปีกันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายพี่น้องจากบ้านของบ้านหัวหน้าในนามของนางคำแปลงนางคำแปลงจะแผงลิ้นได้ออกได้ไม่เที่ยวนี้เพราะว่าเจอใครไม่เจอดันมาเจอพี่น้องจากตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันอ้าวพี่น้องจากนี่แหละครับหนองแวงในนามของคำไหลนี่ว่ายังไงเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็หลงผายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวลึกเปิดสึกว่าใจใส่เต็มทีบนกีกันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่งหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่งเสียงพลังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีหนีได้หนีมาหนีได้หนีมาคำไหลคำแบงคำไหลคำแปลงคำไหลคำแปลงสายแยงแสงมาแล้
ว เอาแล้วก็ท่านผู้ชมเร็วทันใจไหวทันตาคงคาแทบระเบิดเกิดเป็นไฟแล้วเรือนี้มาดูครับเรือพ่อผู้ใหญ่กับเรือกำนันใครจะอยู่จะไปดูไม่ออกแล้วครับตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะไปใครจะอยู่จับตาดูนี่ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วครับใส่กันมาน้ำแตกกระสาซาเส้นเด่นกระจายกลายเป็นหมอกครับท่านผู้ชมจับตาดูด้วยกันแล้วกันครับลูกคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ช
ก็ถือว่าหัวเรือยังโขนเรือนั้นยังไม่ห่างกันไกลท่านผู้ชมยังคู่ขี้สูสีเรียกว่ายังพอมีเวลาแก้ไขเอาแล้วไงหัวเรือเริ่มเคาะเริ่มเคาะเพื่อให้เรือเสดอไม่ได้เพ้อเลยเจ้าพยายามขยับไว้ยี่ปีกันมาว่ายังไงนางคำแปงนางคำแปงเจอนางคำไหลโอ้ยจะไหลสมชื่อหรือเปล่าใส่มาใส่มาใส่กันมาจ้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 าใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้าสุดท้ายก็
ม
พรวด
เอาเส้น
เส้นชัย ข้อสองคำแปลงไปลมคุมม่านลั่นมาตาใสหัน
ผลการตัดสินนะครับในเรือคู่ที่ 4 นะครับ เจ้าแม่คำไหลล่องน้ำน้ำเงิน พบกับนางคำแปงล่องน้ำแดง คณะกรรมการยกธงให้ล่องน้ำน้ำแดงล่องน้ำแดงครับ นางคำแปง